ปี 64 นะครับเราวางเป้าหมายรายได้ก่อน รายได้เราเนี่ยจะขึ้นไปหมื่นล้านเป้าหมายที่เราวางไว้ก็จาก 7,000 เนี่ยของปี 63 เนี่ยจะกระโดดขึ้นไปปี 64 target เราเนี่ยอยู่ที่ 10,000 ล้านนะครับในแง่ของการงานเนี่ยนะครับเราวางไว้ว่าเราจ่ายไฟอยู่ 1,500 เราจะมีเข้ามาเพิ่มเติมในแง่ของลมเนี่ยอีก 421 เมกะวัตต์นะครับและอาจจะมีตัวอื่นๆเราก็วางเป้าไว้ว่าภายในปี 64 ปลายปีเนี่ยเราน่าจะจ่ายไฟครบ 2,000 เมกะวัตต์ ในแง่ของรายได้นะครับปี 64 หมื่นล้านเนี่ยพอตัวพวกนี้เข้าปุ๊บเนี่ย ปี 65 เนี่ยเราประมาณการรายได้ไว้ 13,000 ล้าน ก็จะเป็นการก้าวกระโดดอีกรอบหนึ่งเนี่ย รายได้ก็จะโตประมาณ 30% นะครับส่วน EBITDA เนี่ยเราอยู่ประมาณ 80-85% อยู่แล้วก็ในแง่ของปี 64 นะครับ 1,500 เมกะวัตต์เนี่ยจะแบ่งเมืองไทยเนี่ยประมาณ 600 กว่าเมกนะครับแล้วก็เมืองนอกเนี่ยประมาณ 800 กว่าเมกก็คือในเวียดนามแล้วก็มีโรงไฟฟ้าขยะ อีก 20 เมกะวัตต์ ตรงส่วนนี้ 1,500 เมกะวัตต์เนี่ยจะทำให้เราได้รายได้ประมาณ 10,000 ล้านบาทของปี 64 ครับในแง่ของลมที่เราจะจ่ายไฟปี 64 นะครับโครงการลงทุนประมาณเกือบ 30,000 ล้านนะครับในแง่ของปี 65 เนี่ยวันนี้เรามองใน pipeline เราอยู่ก็จะมีโครงการเพิ่มมาในแง่ของลมเนี่ยประมาณ 300-400 เมกะวัตต์ในแง่ของลมนะครับเราก็กำลังจะปรับตัว detail นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย pipeline เราใหญ่กว่านั้นแต่เราน่าจะเลือกมาประมาณ 300-400 เมกะวัตต์เพื่อดูว่าเราจะดำเนินการยังไงเพื่อให้ COD ในปี 65 ส่วนใหญ่ของเวียดนามเนี่ยลมจะเป็นภาคกลางลงมาถึงภาคใต้ครับเพราะว่าลมภาคเหนือเนี่ยมันจะสูงเกินไป นะครับแล้วก็มีพายุเข้านะครับงั้นในแง่ของ safety factor แล้วก็ในแง่ของการผลิตเนี่ย ตรงส่วนนี้เนี่ยภาคกลางและภาคใต้จะดีที่สุดเราก็จะเข้าไปลงทุนโดย equity เบื้องต้นเนี่ยเราจะลงประมาณ 10-15% ส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะใช้เงินของ ผู้ประกอบการ Power China หรือ China Nuclear หรือผู้รับเหมาอื่นอันนี้เรายังไม่ได้ finalize อยู่ว่าเขาก็จะมาทำไอ้ construction finance ให้เรา แล้วพอเรา COD ไป 6 เดือนเนี่ยเราก็จะทำ take out จากแบงก์ต่างๆของแบงก์ไทยไม่ว่าจะเป็น Exim แบงก์กรุงเทพหรือ ICBC ก็จะเข้ามา refinance project finance ออกไปวันนี้ equity IRR ของเรานะครับของแต่ละโครงการเนี่ยอยู่ประมาณ 13-15% อันนี้ผมพูดถึงพลังงานแสงอาทิตย์ก่อน นะครับถ้าเกิดเราเพิ่มลมเข้ามาเราเพิ่มขยะเข้ามาเนี่ย IRR จะสูงกว่าตัวแสงอาทิตย์นะครับงั้น โดย Average เฉลี่ยแล้วเนี่ยจะอยู่ประมาณ 13-15% ครับ ในแง่ของ equity funding เนี่ยเรามีพอเพียงแล้วครบถ้วนแล้ว เราไม่มีความจำเป็นจะต้อง monetize เอาทรัพย์สินเข้าไปอยู่ในกองเพิ่มเติม แต่ถ้าเกิดเราอยากจะขยายอีก สมมติปี 65 เราอยากจะทำอีกสัก 300-400 เมก หรือปี 66 เราอาจจะเพิ่มอีก 300 เมก ถ้าเกิดเป็นตรงส่วนนี้แล้วเนี่ยนะครับ เราก็คงต้อง monetize ก็คือเอาทรัพย์สินเข้ากองเพิ่มเติมอีกประมาณ 100-117 เมกะวัตต์นะครับ ในแง่ของความต้องการเนี่ยเราพูดคุยกับผู้บริหารกองทุนอยู่แล้ว เขาก็บอกว่ามีกองทุนและก็สถาบันหลายสถาบันที่เข้าลงไปลงทุนใน Super EIF เนี่ยในครั้งแรกที่เราออกมาเนี่ยมีความประสงค์ที่อยากจะเพิ่มสัดส่วนอยากให้เราขยายกอง แต่นี้ก็ต้องดูครับว่าความต้องการในแง่ของตัว SUPER เองเนี่ย ในการขยายงานเนี่ยจะต้อง เอาทรัพย์สินเข้ากองเพิ่มเติมอีกหรือไม่ ถ้าเกิดว่าไม่มีความจำเป็นก็ยังไม่ต้องรีบเข้า วิธีบริหารโรงไฟฟ้าที่เรามีอยู่เนี่ย asset management เนี่ยการบริหารทรัพย์สินของเราเนี่ย บางตัวเราอาจจะอยากเก็บไว้เพื่อเป็นรายได้ระยะยาว 20 ปี บางตัวเนี่ยก็เป็นธรรมดาที่จะขายออกไป ถ้าเกิดอยู่ดีมีคนมาคุยกับเราบอกว่าเฮ้ยขายเลยเนี่ยให้เงินเท่ากับคุณรอ 20 ปีเลย แล้วเราจะเก็บไว้ทำไมล่ะ เพราะเงินในปัจจุบันมันมากกว่าเงินในอนาคตอยู่แล้ว เราสามารถเอาเงินไปต่อได้ งั้นในแง่ของผู้บริหารเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนอื่นหรือในแง่ของ SUPER เนี่ย เรามองตลอดละว่า asset ตัวไหนเราอยากเก็บไว้ระยะยาว asset ตัวไหนเราสามารถปล่อยไปได้นะครับ asset ตัวไหนปล่อยไปได้เลยเพราะราคาที่ให้เนี่ย มันสูงมากนะครับ ในแง่ของ SUPER เนี่ยวันนี้เราไม่ได้ขายออกไปให้คนอื่นอะไรเยอะแยะหรอก เพราะเรามีตัว Infrastructure Fund ตัวกองทุนที่เราตั้งไว้เนี่ยประมาณเกือบ 2 ปีแล้วมั้งปีกว่าเกือบ 2 ปีแล้วมั้ง ตัว Super EIF ตัวส่วนเนี้ย ผมถึงมองว่ามันเป็นกลไกที่สำคัญมากสำหรับตัว SUPER เพราะทุกครั้งที่เราอยากต้องการได้เงินเนี่ย วันนี้เราไม่ต้องไปวิ่งขายแล้ว เราสามารถเอาทรัพย์สินเข้ากอง ได้ทันทีนะฮะนักลงทุนก็มาซื้อหน่วยลงทุน SUPER ก็ได้เงินมาทันที แล้วก็เอาไปพัฒนาต่อเนื่อง ทำโครงการนะครับ ก็ผมเชื่อว่าเป็นปกติครับ เราจะเห็น ในเมืองนอกเนี่ยเขาทำกันเยอะมาก ในการขายทรัพย์สินออกซื้อเข้าบ้างขายออกบ้างเป็น trade ส่วนหนึ่งเก็บส่วนหนึ่ง วันนี้ผมเชื่อว่าเทรนด์ตรงส่วนนี้เนี่ยในแง่ของอนาคตเนี่ยผมเชื่อว่า หลายๆ บริษัทนะครับก็จะทำกัน ของ SUPER เนี่ยมีโชคดีกว่าคนอื่นนิดนึง มีแพลตฟอร์มที่รองรับอยู่แล้วที่เป็นกองทุนเลย ที่สามารถทำได้ทันทีครับ งั้นในแง่ของการขยายเนี่ยวันนี้เราจะไปบอกว่าเราจะขยายไปประเทศอื่นเนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้หรอกนะครับจนกว่าโควิดหรือวัคซีนนะครับจะทำให้การเดินทางเนี่ย สะดวกขึ้นนะฮะ เราค่อนข้างโชคดีมากว่าฐานในเวียดนามเนี่ย เรามี country manager ที่เก่งแล้วก็มีพนักงานค่อนข้างเยอะนิดนึงเพราะเรากะจะไปลงทุนระยะยาวเป็นออฟฟิศที่ใหญ่ นะครับงั้นงานในเวียดนามเนี่ยวันนี้ขยายได้ตามปกตินะครับแล้วก็เวียดนามเป็นประเทศที่กำลังเติบโต ในแง่ของโควิดเนี่ย ทุกประเทศติดลบหมดแต่เวียดนามกับจีนเป็นบวกงั้นเราก็ค่อนข้างโชคดีที่เราไปอยู่ในเวียดนามเพราะมันยังเป็นบวกอยู่ยังมีการเติบโตอยู่นะครับในแง่ของประเทศอื่นในวันนี้เรามองหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นพม่าเองลาวเองเขมรเองอินโดฟิลิปปินส์ไต้หวันและญี่ปุ่น อันนี้เรายังมอนิเตอร์อยู่แต่เรายังขยับไม่ได้เพราะว่าในแง่ของการเดินทางมันยังไปไม่ได้ครับ ก็ต้องยอมรับนะครับถ้าเกิดเทียบกับบริษัทใหญ่ๆเนี่ยอย่างปตท.หรือใครก็ตามเนี่ยเราก็ยังเป็นไซส์กลางอยู่ในแง่ของพลังงานนะครับแต่ถ้าเทียบในแง่ของพลังงานทดแทนนะครับ Future Energy พลังงานที่กำลังไปในอนาคตเนี่ยที่ทุกคนต้องการพลังงานที่มันมาจากสะอาดนะครับและก็ดีกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยต้องยอมรับว่าวันนี้ SUPER เป็นเบอร์หนึ่งในแง่ของกำลังการผลิต นะครับในแง่ของประเทศไทยและประเทศเวียดนาม งั้นวันนี้เนี่ยถ้าเกิดดู sizing ของเราเนี่ยในแง่ของ segment ที่เป็นพลังงานสะอาดก็แล้วกันนะ เราก็ไม่ได้เล็กกว่าคนอื่น สถานะทางการเงินเราก็ต้องบอกว่าดีขึ้นเยอะมากดูได้จากตัว rating ที่เราได้ improve มานะครับธุรกิจเราก็ง่ายๆครับเป็นธุรกิจสัมปทานนะครับถ้าเกิดเราลงทุนไปแล้ว และจ่ายไฟได้รายได้ก็จะไป20หรือ25ปีตามสัญญาที่มีไว้ วันนี้เราก็ execute นะครับก็คือเราสามารถพัฒนาได้ ตามเป้าหมายของเราก็ถือว่าเป็นอะไรที่ผมเชื่อว่านักลงทุนจะเห็น และเกิดความเชื่อมั่นตรงส่วนนี้เพราะธุรกิจเรามีอย่างเดียวละก็คือว่าถ้าเกิดสร้างไม่สำเร็จก็จะเสียเงินแต่วันนี้เนี่ย track record ของ SUPER จะเห็นเนี่ยทุกตัวที่เราทำมาเนี่ย เราก็สามารถจ่ายไฟได้ในเวลาที่กำหนด นะครับก็เป็นเป้าที่เราวางไว้ที่ชัดเจนครับ ความเสี่ยงนะครับก็เราลงทุนต่างประเทศนะครับ งั้นอัตราแลกเปลี่ยนก็จะเป็นอะไรที่สามารถแกว่งได้สำหรับเราแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นตัวเลขทางบัญชี เพราะว่าอะไร เรากู้เป็นเงินดอลลาร์ รายได้เราก็ได้เป็นดอลลาร์ equivalent งั้นมัน natural hedge มันป้องกัน รายได้กับค่าใช้จ่ายเนี่ยมันอยู่ในสกุลเดียวกัน งั้นมันป้องกันกันอยู่แล้วนะฮะเพียงแต่เพราะว่าเราบริหารเนี่ยในหลาย ๆ ประเทศเนี่ยเรามีบริษัทที่ฮ่องกงด้วยเป็น holding นะฮะเรามีบริษัทที่เวียดนามด้วย เรามีบริษัทที่สิงคโปร์ด้วย พอวิธีทำบัญชีเนี่ยเขาจะต้องมา convert ทั้งหมด งั้นมันจะ มีความเสี่ยงตรงอัตราแลกเปลี่ยนในแง่ของบัญชี แต่ในแง่ของการบริหารวันนี้เราก็ hedge ป้องกันมันไว้ให้ครบถ้วนแล้ว ก็วันนี้เราก็ถืออยู่ 42% นะครับ เราก็ครั้งที่แล้วที่เราซื้อมามากสุดเนี่ย ที่เราได้เงินสนับสนุนจากแบงก์กรุงเทพเนี่ยตอนนั้นเราซื้อเพิ่มเติมจาก partner มา 10% นะครับ วันนี้ในแง่ของครอบครัวเนี่ยเราก็ขึ้นไปถืออยู่ที่ 42% นะครับ ก็ถือว่า ถือค่อนข้างเยอะมากเลยสำหรับบริษัทที่อยู่ใน ตลาดหลักทรัพย์นะครับ ก็เป็นอะไรที่ โชว์นักลงทุนนะครับ นักเล่นหุ้นว่าวันนี้ครอบครัวยังมีความมั่นใจในธุรกิจนี้อยู่ แล้วก็เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ นะครับที่บริหารอยู่ครับ คือวันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับ ความมั่นคงเนี่ยดูได้จากเรตติ้งอยู่แล้ว นะครับว่าเราเป็นบริษัทที่ได้เรตติ้งอยู่ที่ Triple B นะครับธุรกิจเราดูในแง่ของธุรกิจ เราอยู่ในธุรกิจผลิตไฟฟ้าที่เป็นธุรกิจสัมปทาน จะอยู่ในเวียดนามเราก็ขายให้รัฐบาลเวียดนาม จะอยู่ในเมืองไทยเราก็ขายให้การไฟฟ้าที่เป็นของรัฐบาล งั้นเราอยู่ในธุรกิจที่เป็นสัมปทานนะครับ ต้องมีใบอนุญาตพิเศษ แล้วก็ขายไฟฟ้าให้กับรัฐบาล งั้นธุรกิจเนี้ยไม่มีความเสี่ยงในแง่ของการเก็บเงินหรือการบริหาร นะครับ น้อยมาก นะครับ งั้นถ้าเกิดท่านชอบในธุรกิจนี้ นะครับ แล้วก็ท่านชอบเรตติ้งความมั่นคงที่เรา โดย Certify มาเนี่ย และท่านชอบ Growth Story นะครับ ว่าปีนี้ จาก1,000เนี่ยขึ้นไป 1,500 ปลายปี จากรายได้ปีนี้จะ 7,000 เนี่ย ปีหน้าจะขึ้นไป 10,000 ปี 64 13,000 ปี 65 นะครับกำลังการผลิตจาก1,000จะขึ้นไป 1,500 จะขึ้นไป 2,000 ถ้าท่านชอบตรงส่วนนี้ และผมเชื่อว่าท่านชอบอุตสาหกรรมอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ว่ามันมั่นคงมาก ในแง่ของโควิดเข้ามาเนี่ยเราก็ยังขายไฟได้ตามปกติ ถ้าท่านชอบทั้ง Growth Story นะครับ ทั้ง stability ของตัวบริษัทเราที่ได้ rating มานะครับ แล้วก็ธุรกิจเป็นอะไรที่สำคัญ ถ้าเกิดท่านชอบในธุรกิจสัมปทานขายไฟฟ้า ผมเชื่อวันนี้นะครับ จากการเติบโตที่เราประมาณการไว้เนี่ย จาก 7,000 ไป 10,000 เนี่ยมันเกือบ 30% 10,000 ไป 13,000 มันนาได้ 30% ถ้าเกิดท่านชอบธุรกิจที่จะโตภายใน 2 ปี 60% เนี่ย ก็ฝากท่านดู SUPER ไว้ครับ